ช่วงนี้นะครับเราสองคนกำลังลดหุ่นนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า
ไดเอทค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูอาหารไดเอทของเราสองคน
ไปดูกันเลย
ตามไป กันเลย เมนูไดเอทเมนูแรกของเรานะครับ ไก่อบโอ่ง
โอ่งอกไก่
โอ่งอบไก่ไก่อบโอ่งรสเด็ดเลยนะครับ เมนูต่อไปเป็นน้ำซุป แล้วก็จะเป็นลาบเป็ดนะครับ แล้วก็จะมีลูกชุบ ฝอยทอง ทองหยอดไวน์องุ่นแหมนี่นะครับ อาหารไดเอท
อาหารตัดกันมากเลยอะ
ของพวกเรา
อาหาร
เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะครับ โดยเฉพาะลาบเป็ดกับไวน์องุ่น บางคนอาจจะถามว่านะครับทำไมซ้อนิวถึงหุ่นดีขนาดนี้ เพราะว่าซ้อนิวของเรานะครับ รับประทานอาหารอย่างนี้ทุกวัน ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรนะครับ ผมอยากลองอยากทำตามได้เลย กินข้าวดีกว่า ไปละ บ๊ายบาย